สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณเสื่องสิพาไปอันเก็บกระดาษไปขาย เพราะว่าเอาไว้แต่มันหกบ้านแล้วจ้า ไป เสื่องสิพาไปเบิ่งกระดาษ
ป๊าด กล่องทีวีคือใหญ่แท้
อันนี้นี่
พี่ สินค้าของคุณเสื่องจ้ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วเพิ่นว่า พุ้นขวดเขียดเพิ่นพุ้น ป๊าด ขวดยังเก็บบ่แล้วได้เนี่ย พุ้น
อันนั้นมันเป็นขวดอันนั้น เลือกกระดาษออก
ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ย้านฝนตกห่ำอยู่ดอก ป๊าด ลังนี่สิเอาไปจั่งใดคุณเสื่อง คือใหญ่คักแท้
ลังทีวี
<laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่ หลังจากลูกเพิ่นปิดเทอม เพิ่นเก็บไว้ข้างนอก ฝนสาดใส่ บัดนี้แห้งแล้ว ใกล้เปิดเทอมแล้ว เพิ่นก็เลยเก็บเอาไปขาย แม่นบ่คุณเสื่อง
ลูกเขาบ่ได้ใส่แล้วกระดาษ
กระดาษอันเด็ก
ๆ กระดาษตั้งแต่ ป.1 พุ้น
โอ้ ป.1 จั่งใด ก็คงได้หลายกว่านี้ มันไปไสเบิดจ้ะ
เอ้า ก็
ขายนำบ่
ขายนำเด้
นั่นเด้
เก็บฮอดอัน ป.2 ก็เอาไปขาย ฮอด ป.3 ก็เอาไปขาย
ขายได้เบิดบ่นี่คุณเสื่อง
แม่น
อ๋อ อันขาวก็ต่าง อันสีก็ต่างบ่เนี่ย
แม่น อันนี้ก็แยกกระดาษสีออกนี่ กระดาษ อันหยังก็ A4 A2 ก็
พุ้น
กระดาษมันก็ต่างอีกเด้
เพิ่นเก็บเด้ เพิ่นเก็บนิดเก็บหน่อยเด้เนี่ย นี่ก็ลังอันทีวีเขาดอก บ่แม่นของเจ้าของดอก เขาให้เพิ่นมา ใหญ่แท้ใหญ่ว่า สิเอาไปจั่งใด พับเอาบ่นี่คุณเสื่อง หรือแนวใด จะสิจีกบ่
ฮะ
จีกเอาบ่
จีกแล้วก็พับเลยเนาะ มันสิขึ้นรถได้บ่ อันนี้กระดาษมันหรือว่ากระดาษ A4
เป็นเงินเป็นทองเบิดเนาะเจ้าเนาะ ทุกอย่างเป็นสินค้าของคุณเสื่อง
เบิ่งให้ข้อยแน่ กระดาษมันหรือ
บ่ กระดาษ บ่ บ่ บ่แม่น กระดาษขาวนั่นล่ะ
บ่แม่นกระดาษ
ถืกน้ำซื่อๆ แต่แห้งแล้วก็เลยเป็นแบบนั้นล่ะ ใส่ไปเลย
อันนี้กระดาษอันนั้นคนละแบบ
ป๊าด
ทุกอย่างเป็นเงินหมดแล้วค่ะเด้อ คันขยัน
ทุกอย่างเป็นเงินเบิดเพิ่นว่า ขวดอิหยังเพิ่นก็เก็บมากองไว้
คันเฮาขยันหั่นเป็นเงินเบิดอันนี้ โอ้ย
แม่นความเจ้า คันขยันหั่นเป็นเงินเบิด กระดาษเพิ่นก็บ่ถิ่มเด้พี่น้อง เพิ่นเก็บมาพุ้น
แนวเฮาบ่ต้องการ คนอื่นเขาก็ต้องการก็ได้ มันก็เป็นเงินเบิด อุ้ย ตกใจเบิด อีหยังอันนี้
ถุงมือ อุ้ย ถุงมือตั้งบักหลายคู่
สอง บ่ได้ดอก สองคู่
นั่นแหละ คันเกินหนึ่งเลยก็เป็นสอง ถือว่าหลาย
แม่นอยู่ดอก เปื้อนคักแท้ก็เก็บมาแต่ปีกายพุ่นนี่
ป๊าดเก็บมาแต่ปีกาย
เอาม.1 ม 2
ถูกน้ำจนว่าพู้น
แต่ม.1จนฮอดม.2 ม.3แหละ
เบิ่งสิเบิ่งซอย
ขึ้น
มีขี้เกียจบ่จัก
ลูกขึ้นม .4
จะเก็บไว้นอกคนละย้าน ระวังเด้อย้านว่ามีขี้เข็บแมงงอด
ลูกขึ้นม.4นี่ กับม.3 ม.4มันแห้งได้กระดาษเขาใส่อันนั้น เฮ็ดกิจกรรมเขา
บัดนี้ยังขวดเด้ซั้นขวด ที่เจ้าเก็บมา
ขวดเด้ขึ้นท้ายรถเลย
บ่นั่นนะขวดแก้วนี่แหม
ขวดแก้วหันจังบาเด้อเดี๋ยวหาลังใส่อยู่หาอันนั้นใส่
หาถุงใส่ก็ได้เดี๋ยวเอาใส่ข้างๆรถข้างในน่ะ คุณเสื่องเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เก็บมาโน่นนี่นั่น เพิ่นก็พอได้ใช้ของเพิ่นเดะนี่
เออได้หลายดอยเติบได้นี่เด้
พอดีแหละกับเอาไปใช้ค่าเลข <laughs> เก็บมาแล้วข้อยไปใช้ค่าเลขเอาไปขายมาแล้ว
ได้หลายบาทฮะ
<laughs> ลืมว่าเก็บมา
ข่อยซะว่าสิขี้คร้านแท้เนาะบาทนี่
ข้อยยืม เอาไปเลยนั่นได้
อันนี้ ได้จะได้มันเป็นสีพิมพ์ เบิ่งก่อนติ
ฉีกออกบ่หะ เบิ่งหั้นสิเบิ่ง
โอ้มันเป็นอันนี้มันบ่ตัวนี้นี่บ่ได้มัน
บ่ได้มันใด
กระดาษ บ่ได้มันดอก มันหากเป็น
มันกระดาษอันเดียวกันหั้นแหละต่างแต่ว่าอันหนาอันบาง
นี่เด้เขาใส่สีจังซี่นี่มันเป็นมัน
บ่เป็นหยังใส่ไปเถอะนิดเดียว
ก็ของเขาใส่เนาะ
กระดาษเก่าเนาะ คันอันใหม่ก็ขายบ่ได้อีกได้คือกันแต่ว่าเสียดาย
อันใหม่ก็เอาไปใส่เด้อเนาะบัดสิใส่หาอีกเพราะว่า คือกูโกเพิ่นหัวเพิ่นเอาลังหัว
ระวังเด้อย้านมีขี้เข็บอยู่ในหั้นเทออกโลดคุณเสื่องงมออกโลด เทออกโลด
ข่อยนี่บ่อยากเทศอะไรแดมัน อันนั้นมันจับยากบ่เป็นหยังดอกมันสิสะ
น่ะ ขาวๆคิ้วๆได้เบิดว่าติ
ห่านเห็นบ่เทจะได้มันน้อยๆแน่ๆ โอ้
จักอิหยังต่ออิหยังเนาะ อันนี้จัก คล้ายๆแบบว่ากระดาษเขาอันแบบว่าเฮ็ดงานเนาะ
กระดาษ
อันนี้จั่งว่าอันของลูก เป็นสมุดเป็นหนังสือเป็นอันนี้ สมุดหนังสือแต่ว่าเขาบ่ได้เอา
กระดาษอันนี้เขาก็บ่เอาได้ปนกัน
น่ะ
เขาเอาแต่กระดาษสี เขาเอาแต่กระดาษเอเลี่ยน
บอกไปเลยกระดาษเอเหรียญ กระดาษ A4 กระดาษจั่งซี้แยกออกเขาบ่เอาแล้วเนาะ จั่งซั้นได้ว่าติ
ที่นี่ได้เพราะว่ามันเป็นกระดาษแบบนิ่มๆ
เซียนเนาะ มีบ่ในหั้น
โอ้ยมีเงินบ่จากอยู่ในนี้
มีจักร้อยบ่
ซ่องหยังน้อซ่องประปาบ่
<laughs> เบิ่งดูมีจักร้อยบ่เนี่ย มิดว่าติ
เบิ่ง
มิด
จับเบิ่งคือว่าสิหนักๆคือสิมีเงิน บ่มีจักใบบ่มีขอบจักดี เว้ย ใส่ไปทางยาว
ดวงบ่ดี ดวงบ่ดีหั่น
โอ้ยอันคันดวงดีไปเก็บขยะก็ยังได้เป็นเงินก้อนพุ่นน่ะ อัน
ดวงดีไปขี้ก็พ้อเห็ดคือเขาว่าหั้นเด้
เห็นบ่มันซาเขาว่าหั่นว่า ดวงอันโอ้ยตัวนี้ขี้คร้านขี้เว้ยน้อยเดียวนึง โอ้ยมีเงินบ่จักอยู่ในนี่
แม่นหยังล่ะ
ซ่องอิหยังบ่นี่
ตัวใดบ่เอาก็ฟ้าวถิ้ม
ตรวจเบิ่งก่อนติว่าเทื่อหมู่ยัดเงินไว้ให้อะเด้
ไผสิมายัดไว้ให้อยู่นี่ตั้งซองบักใหญ่มันบ่มีดอก
จะได้ก็เห็น
เปิดออกมาแบงค์พันจักใบก็ยังดีเดะเนาะ
ไหว
มิดซีรีว่าติ
โอ้ยเขาแกะทางหนึ่งนี่เด้ บ่มีจักดี กระดาษคือมัด ดีคักแท้เฮ็ดคือว่ามีเงิน
หนักเติบได้นั่นเนาะได้4-5 โลเขาว่า
โอ้ยอันบ่แม่นโลหนึ่งอัน6-7 บาทพุ่นบ่นี่ นั่นน่ะ ทั้งปนกัน
เป็นแบบว่าคล้ายๆบิลเนาะ
บินเสก
แม่น
มันก็บ่เอาใบบินมันมัน ตัวนี้ได้บ่คือต่างแต่มัน
กระดาษแยกออกโลดเจ้ารู้ว่าอันใดขายได้อันใดขายบ่ได้
นี่เด้อ
เพราะว่า ข้อยหั้นบ่รู้ดอก ข้อยมาเบิ่งนี่แหละ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้าว่าคุณเสื่องเพิ่นแยกกระดาษ เพิ่นเอาไปขาย
ข้อยว่าสิจีกเอาแต่กระดาษมันออกมันออกจังซี่เป็นเบิ่งจังซี่
เพิ่นรู้อันใดว่าขายได้อันใดขายบ่ได้จ้ะ เพิ่นมักเก็บนักสะสม <laughs> นักเก็บกำ แต่ว่านางก็พอได้ใช้ของเพิ่น
นี่ 10-20 บาทก็เอาตัว
แม่นยามบ่มีนี่บาทหนึ่งนี่ก็ยากเดะแนมใส่ก็บ่เห็นได้บาทหนึ่งก็ได้ ยืมไผก็บ่ได้เดะ
ไงที่นอนขึ้นยังบ่เห็นพ่อใบ
แม่นเวลาบ่มีไปกู้ไปยืมเพิ่นน่ะอายกว่าแม่นบ่ เฮ็ดจั่งซี้นี่บ่อายเด้อนี่บ่ได้กู้บ่ได้ยืมไผ
แนวนี้ได้เงินเด้อค่ะ ได้เงินได้เฮ็ดจังซี่ กระดาษ โอ้ยจะเป็นจับยากแท้เนาะ บ่มีเล็บ
เอาคุณเสื่องบอกพี่น้อง ฝากช่องแหน่เด้อ ฝากช่องพี่น้องแหน่
สิได้ลงหน่อยบ่
แม่น
จบคลิปไว้บ่
จบคลิปแล้วจ้า
ฝากอันพี่น้อง ฝากช่องอันสอนธิดา พาเบิ่งแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่ เป็นกำลังใจจ้า
เดี๋ยวสิได้เบิ่งคุณเสื่องกับสอนธิดา พาเบิ่ง
อีกเด้อจ้าเด้อ ว่าคุณเสื่องสิพาไปเบิ่งหยังอีก
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งคุณเสื่องกับสอนธิดาจ้า เข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามช่องนำแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่จ้า ขอบคุณค่ะ